ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 ค่ะพิพากษายกฟ้องคดีที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพวกรวม 6 คนจากการเสนอโครงการรถโชว์ที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วนขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยใช้ดุลยพินิจไม่ชอบในการสั่งอนุมัติงบกลางมีเจตนาร่วมกันในการจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษโดยร่วมกันดำเนินการให้ครม.มีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดทั้งที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขและเป็นเหตุทำให้เกิดความเสียหายต่อสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวน 239,700,000 บาท แต่ว่าจากการไต่สวนพยานและหลักฐานศาลชี้ว่าโครงการนี้ได้พิจารณาร่วมกันของหน่วยงานต่างๆไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียวค่ะ อีกทั้งไม่ได้กำหนดเวลากระชั้นชิด เพียงเพื่อเป็นเหตุอ้างในการใช้งบกลางรวมถึงไม่ปรากฏพฤติการใดในการร่วมกันแทรกแซงหรือมีคำสั่งให้เลือกบริษัทเอกชนเป็นผู้รับจ้างโครงการไว้ล่วงหน้าก่อนเริ่มการจัดจ้างและไม่ปรากฏว่ามีการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะอย่างใดเพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเลือกเฉพาะเจาะจงหรือกีดกันผู้เสนอราคารายอื่นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะจากข้อเท็จจริงทางการไต่สวนรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดและเป็นไปตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อจัดทำงานนำเสนอจึงไม่ถือว่าเป็นการตกลงกันหัวประมูลและไม่ผิดตามคำฟ้องค่ะอีกทั้งเข้าเงื่อนไขตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุเช่นเดียวกัน สำหรับคดีนี้นะคะปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกคือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายสุรนันท์เวชชาชีวะบริษัทมติชนบริษัทสยามสปอร์ตและนายลวิโหลทองขณะเดียวกันศาลยังได้สั่งเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ในคดีนี้ด้วยค่ะ